สบายดีสบายดีเอฟสีทุกถูกท,ทานวันนี้มาพบกับขำล,าล่าล่วงะบางเซนเกาเซนเดิมพี่น้องเพิ่มเติมขำลา่าพาสิมาสิพา,มา,ม,ามากินมักคอพี่น้องขำลา่ามักบายแบบนี้กินข้าวกับมักคอ,พ,อพ,พ,พี่น้องโบว่าทางบ้านทางบ้านพี่พี่เพื่อนเพื่อนว่าเอินว่าจังได้นาะมาสอันนะี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นมันมันไหมพี่น้องเราก็จะมาบ,บีแบบนี้ มีได้พี่น้องเดือนเกาพี่น้องเดือนเกาแล้วมะคอก็จะมันมีมะคอนางต่อปลูกแปลงแล้วสุดยอดเลยพี่น้องอห้ารการกินพี่น้องเลยบ่งํำกันเนาะลาก็บายไล่เติบแล้วอเนาะอุ้ยแล้วก็ต้องเอาเกลือใส่นิดหนึ่งพี่น้องเกลือจัดจัดใส่คันขยำขยำให้มันเค็มพี่น้องให้มันมุนเนาะให้มันมุนเพื่อว่า เนียนใส่ข้าแล้วมันเซ่บพี่น้องตะกี้คำลาตอนคำร่ายำหน่อยอีแม่เห็นแบบนี้ห้กินโอ้ยมีความสุขนั่งออมผักเข้าเนาะแม่กบ,บายให้รูผู้นั้นรูผู้นีสี่ห้าคนคำลาเป็นคนสุดทองแต่ว่าเอาได้ได้กินไล่นิดหนึ่งพราะว่าพูนว่าาะ้าคนสุดทองกินไล่พราะว่า้าโตทันพี่พี่าสนเน้ยใคยำใคยำเราก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องไปบั นีเนะาะแต่กันพูดได้มีโตก็เอาโตใส่น้ำเนาะมีโตได้มีปูปแปลงได้ความแซ่บได้พี่น้องเป็นว่าความแซ่บความสุกค,คำนั้ก็มีนิดหนึงน่งเนาะคำนั้ก็จะใส่นิดหนึ่งพี่น้องใส่ให้เอฟจีได้เบิง่งซื่อๆนแหละกินประหยัดกินนิดหน,น,นึ่งเนาะสานีแก็กโอเคแล้วตอนเช้าพ,พี่น้องบอกพี่น้องกินกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยบ่เห็นช็อตตี้นี่เห็นบ่าพี่น้องเอ้ย ังจ้งนั่นลราก็บีบขยำขยำลงนิดน,นึงนะการง,งูบเข้าเอินบาใบากโกมพี่น้องอีเมย์บาใบากโกมมาเด้อมากินน้ำขมลาเด้อพี่น้อ <c oughs> งหลังจากนั้นเราก็บีบขึ้นอย่างยาบๆนิดนึงเห็น,หน, <c oughs> <c oughs> นบ่กวันนี้เห็ดจังไงวันนี้พี่น้องเห็ดจังไงวันนี้พี่เนาะโหบอกว่าขมลาสิเห็ดจังไงขมลาก็จะกัดเลยแหละพี่เนาะเลยกัดตุดนะ๊ด้ว ม,ม,มะคอทีคำละเป็นละตลาดลันแหลงอยู่อันตลาดโัซี่มือนในคำละซื้อท่องหนึ่งท่องสิบพันมาแพงไว้กินได้ซ้มทีครับเพราะว่าลูกกระบอมหมักพื่งกระบอมหมักนึ่เขาจะอคอยหมักกิน มีอะนะมีมังลินใหม่เนาะมังลินใหม่ก็จะมาจืนกระเสบเลยพี่เนาะรว่าทางทางพันพผนเห็ดยังได้กินนะมังลินใหม่นะจืนกระไดเสียบเห็ดยำก็ดีเห็ดซุปกระเสบแล้วก็คลุกกับเกลือแป้งน,นือแล้วก็จืนพี่เนาะขอบใจเอฟซีทุกทุกท่านเด้อที่ <c oughs> เข้ามาฮับสมฮับฟังเนาะ ถ้าทึกใจกับกดไลค์ให้กำลาได้เพื่อเป็นกำลังใจเนาะแต่ว่าแต่ละมือคำลาก็สิมาปันเข้าใบาโกลมเนี่ยเบอร์ส่วงนี้ก็จะมีแนวที่ว่า,าที่ว่าเป็นตบาบนะกลัาบายให้พี่น้องในเบิงไในสมเนาะอบใจได้ไล่เด้อก็ให้ทุกทุกทานโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงลำลำรวย,ย๊ายบาย